ทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังการโยนระเบิดเข้าไปที่รูตามบังเกอร์ของกัมพูชา และรูตามบังเกอร์ของกัมพูชานั้นคืออะไรมีดีอย่างไรทำไมทหารบกไทยไม่ควรขว้างระเบิดเข้าไปมาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยกองทัพเยอรมันได้สร้างนะครับรูระบายอากาศปลอมแบบนี้ไว้ที่บังเกอร์ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าหากทหารอเมริกาเนี่ยเอาระเบิดโยนเข้าไปนะครับระเบิดมันก็จะไหลย้อนกลับมาทางเดิมนั่นเอง โดยจะเห็นได้เลยเทคนิคนี้มีการใช้งานตั้งแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมันเป็นช่องระบายอากาศปลอมนะครับเมื่อทหารอเมริกาเนี่ยเอาระเบิดโยนเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะกลิ้งย้อนลงมาที่ข้างล่างนั่นเอง โดยเราจะเห็นได้เลยว่ากัมพูชานั้นเน้นการหลบอยู่ในบังเกอร์นะครับเพราะกลัวปืนใหญ่และ เอฟ สิบหก ของไทย จึงทำให้ต้องสร้างรูระบายอากาศแบบนั้นไว้นั่นเอง และเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตามบังเกอร์เนี่ยมักจะมีรูต่างๆนะครับซึ่งบางรูก็เกิดจากการที่โดนกระสุนระเบิดเจาะเข้าไป แต่บางรูก็เป็นช่องระบายอากาศนั่นเอง และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงต้องระวังรูตามกำแพงนะครับเพราะกัมพูชาอาจสร้างรูหลอกแบบนี้ไว้นั่นเอง แบบในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเมื่อโยนระเบิดเข้าไปแล้วระเบิดก็อาจจะไหลย้อนลงมานะครับเป็นยุทธวิธีที่เรียบง่ายใช้มาตั้งแต่ในสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว